ถ้าพูดถึงวงการแฟชั่นนะครับ มุมกว้างเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกว่าเฮ้ยฝรั่งเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เป็นแกนนำที่สุดแล้ว อาจจะนึกว่าชาติตะวันตกเนี่ยเรื่องของแฟชั่นเนี่ยน่าจะเป็น number one อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เอาจริงๆนะครับหลายๆคนก็คงคิดแบบนั้นแหละ แต่แน่นอนครับว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีผู้หญิงไทยหนึ่งคนนะฮะที่เข้าไปเป็นแกนนำหรือว่าเป็นหัวหอกในวงการแฟชั่น จนสื่อแฟชั่นอย่าง บี โอ เอฟ นะฮะหรือว่า Business of Fashion เนี่ยต้องจับตามองแล้วเอามาเขียนเป็นคอลัมน์เลยทีเดียวครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ วันนี้ก็เก็บคอนเทนต์จากเมืองนอกเมืองนามาฝากกันหน่อยนะฮะ ก็ตามรูปที่ให้ดูนะฮะ บี โอ เอฟ นะฮะ ซึ่งนี่ก็คือ Business of Fashion นั่นเองนะครับ ก็เป็นชื่อเว็บไซต์ของเขานะครับ โดยเขามีหัวข้อที่น่าสนใจนะครับทุกคนเขาตั้งหัวข้อเอาไว้ว่า เหตุใดครับ คนไทยจึงกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการแฟชั่นนะฮะ ซึ่งทางด้าน บี โอ เอฟ เนี่ยหรือว่า Business of Fashion เนี่ยเขาก็มาวิเคราะห์นะครับว่าทำไมอยู่ๆคนไทยนะครับถึงก้าวขึ้นมาก้าวกระโดดขึ้นมาเลย แล้วก็มาเป็นหัวหอกหลักนะครับของวงการแฟชั่น เออ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเหตุผลก็มีให้เอาไว้สั้นนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ เพราะก็ต้องมีการกล่าวถึงแฟชั่นควีนแน่นอนนะฮะ เน่ พูดถึงแฟชั่นควีนนะฮะ จะหนีไปไหนก็คงหนีไม่ได้แน่นอนนะฮะ ลิซ่า Lalisa มโนบาลนะฮะ คนนี้นั่นเองนะครับแฟชั่นควีนที่เป็นชาวไทยนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่น้องเนี่ยโด่งดังขนาดนี้เนี่ยมีผลแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับเชื้อชาตินะฮะ น้องคือเชื้อชาติไทยนะครับ ก็ต้องมีหลายๆคนเนี่ยที่เป็นคนไทยแล้วก็ได้รับผลประโยชน์จากน้องไปด้วยเช่นกันนะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าน้องทำให้ทั่วโลกเนี่ยหันมามองคนไทยมากขึ้นแบบนี้ละกันเนาะ ซึ่งเขาก็ลงเอาไว้นะครับว่า global star ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยคือนักดนตรีนะฮะ ก็คือลิซ่า Lalisa มโนบาลนั่นเองนะฮะ จาก Blackpink เนาะ หรือที่รู้จักกันดีในนามว่าลิซ่านะฮะ นี่คือข้อความที่เขาลงไว้นะครับ เขาบอกว่าน้องเนี่ยเป็น brand ambassador ที่มีผู้ติดตามกว่า เก้าสิบเก้า ล้านนะครับ บน Instagram แล้วก็เป็นสมาชิกที่ได้รับความนิยมระดับนานาชาติของ Girl Group K-pop นะฮะ ก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยกันแบบง่ายๆก็คือน้องคือศิลปิน K-pop ที่ต่างชาติยอมรับแล้วก็โด่งดังแล้วก็มีความ popular สุดๆ นิยมสุดๆ อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ และนี่ครับคือเหตุผลที่ทำให้คนไทยกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการแฟชั่นนั่นเองนะฮะ เหตุผลก็มาจากผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะครับ ลิซ่า Lalisa มโนบาลนั่นเองนะ ตามที่ บี โอ เอฟ หรือว่า Business of Fashion เขาทำการวิเคราะห์ไว้อะนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเรื่องของแฟชั่นเนี่ยยังไงก็ต้องยอมให้เขาคนนี้นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าน้องเนี่ยมีหลายลุคหลายอารมณ์มากๆนะครับ บทจะไปแนวเท่ก็เท่ขาดใจเลย บทจะเซ็กซี่ก็โอ้โห เผ็ดร้อนจริงๆนะฮะ เรียกได้ว่ามีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลากับลุคแฟชั่นของน้องนะ นี่แหละเหตุผลที่ทำให้คนไทยเนี่ยได้ขึ้นเป็นหัวหอกนะฮะ ก็ได้มีลิซ่านี่แหละเป็นคนนำแกนนำขึ้นไปเนาะทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ได้รับผลพวงไปด้วย ได้รับอิทธิพลไปด้วยนะฮะ อะไรประมาณนั้นนะอ่ะก็เก็บมาฝากกันประมาณนี้ครับกับ บี โอ เอฟ Business of Fashion นะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวตอนนี้แอดไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะฝนตกหรือเปล่าไงก็เดินทางกันด้วยความระมัดระวังนะครับทุกคน แล้วเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าที่นี่นะฮะ LisaWay สวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.